สวัสดีครับ เอฟ ซี ลุงป่องมงคลโคราชทุกๆท่านครับ มาแล้วนะครับมาแล้วหนังสือมาแล้วของเราก็จวดเลยครับ หลากหลายท่านก็ ปกติเขาก็ติดตามแหละแต่ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาติดตามทุกงวดหรือไม่อันนั้นมันเป็นสิทธิ์ของใครของมันนะครับ มีทักเข้ามาเมื่อวานนี้ล่าสุดบอกว่า ทำไม ไม่เอาออกมาก่อนล่ะที่จริงผมเผยแพร่ตั้งแต่วันที่สอง เมษายนนะหวยมันออกวันที่สิบหกเมษายนน่ะงวดเมื่อวานนี้แหละงวดที่ออกห้า เก้าแปด ข้างล่าง เดี๋ยวผมดูสคริปต์ก่อนนะข้างล่างออกอะไร ข้างล่าง นะครับ เพื่อให้ความชัดเจนข้างล่างออกเจ็ดเก้า นะครับบอกว่าทำไมหวยออกแล้วเพิ่งเอามาให้ ก็ว่ากันไปเราไม่ว่ากันเราไม่ได้ตอบโต้ใครเราไม่ได้เถียงใครถ้าเป็น เอฟ ซี ตัวจริงที่ดูทุกงวดทุกงวดอ่ะ ยี่สิบสามสิบปีมาแล้วอ่ะนะครับเขาก็ไม่ต้องสงสัยขนาดนั้นหรอกนะครับ ก็ไม่ว่ากันนี่ก็ตอบไปนะครับ แล้วก็จะเกริ่นตรงนี้เลยนะครับอันนี้งวด วันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ไม่ต้องถามเลยนะครับไม่ต้องทักเข้ามาผมตอบไปเลยก็ได้ว่า เดี๋ยวจะต้องมีคนทักเข้ามาทำไมพูดผิดหรือเปล่าเขียนผิดหรือเปล่าเราไม่ว่ากันหรอกครับ ทำไมหวยต้องออกวันที่สองพฤษภาคมเราไม่ใช่ออกวันที่หนึ่งเหรอ ตอบให้ไปเลยครับไม่ต้องทักเข้ามานะครับเพราะวันที่หนึ่งพฤษภาคมเป็นวันแรงงานแห่งชาติหวยจะไม่ออกนะครับ หวยจะไม่ออกนะครับเขาก็ขยับไปวันที่สองพฤษภาคม นะครับตามอำนาจ และตามความที่ถูกต้องควรไม่ควรของกองสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย นะครับ แล้วที่ผมมากล่าวเรื่องหวยอะไรกันตรงนี้ผมเรียนด้วยความเคารพนะครับว่า ไม่มีใครทราบหรอกครับว่าหวยจะออกล่วงหน้าอะไร มีคำถามจากเจ้าหน้าที่ตำรวจมาแล้วนะครับ นะครับท่านก็คงดูข่าวอยู่ผมจะไม่พูดชื่อเขาพาดพิง ท่านรู้ได้ยังไงว่าจะหวยออกเลขนี้ท่านรู้ล่วงหน้าได้ยังไง นะครับ มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นแนวทาง มันเป็นแนวทางนะครับเพื่อที่จะนำไปแทงสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนี่แหละ แล้วก็มันไม่ได้โดยเฉพาะผมเนี่ยนะคลิปผมนี่นะช่องผมนี่นะ ผมไม่ได้ไปอิงกับเจ้ามือหวยออนไลน์ใดเลยนะครับถ้าใครเอาหน้าผมแล้วก็ชื่อผม แอปผมไปแปะแสดงว่าปลอมนะครับต้องพิสูจน์กันแหละ นะครับผมต้องชี้แจงตรงนี้ไว้ก่อนล่วงหน้า กับหลากหลายท่านนะครับ ไม่มีใครทราบหรอกครับว่าหวยจะออกอะไร ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าหรอกครับว่าหวยจะได้เลขอะไร หรือที่พูดกันชัดช้าชัดๆนี่เขาเขาพูดว่าหวยเนี่ย มันพูดง่าย ถ้าคำว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเนี่ยมันจะยาวชาวบ้านชนบททั่วไปเขาก็เรียกว่าซื้อหวยซื้อหวยซื้อหวยเขาก็ซื้อลอตเตอรี่นี่แหละครับ ลอตเตอรี่นี่แหละครับมันเป็นแนวทาง ที่นำไปแทงสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ถ้ามันไม่มีแนวทางคนจะเคว้งคว้างไปหมด แค่เลขสองตัวนี่ก็มีตั้งร้อยเลขนะครับศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้านะครับร้อยเลขมันก็จะถูกอยู่ตัวเดียวเท่านั้นแหละ จะให้ชาวบ้านและบรรดาแฟนคลับ สลาก กินแบ่งรัฐบาลไทยเนี่ย เขาซื้อถึงร้อยใบเหรอมันจะคุ้มไหมท่านต้องคิดตรงนี้ด้วยวินิจฉัยตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็มีการคนนั้นคนนี้มาให้แนวทางมาอะไรกันยังไงอย่าไปจ้องแต่ข้อกฎหมายอย่างเดียวว่า เขาเชิญชวนชักชวนหลอกลวงกันมาซื้อหวย มันไม่ใช่นะครับมันเป็นแนวทางมันไม่มีการหลอกลวงใครหรอกครับไม่มีใครรู้หรอกครับว่าหวยจะออกอะไรแล้วออกเลขอะไร นะครับ มันก็เหมือนหมอดูแหละครับ หมอดูเขาก็คาดคะเนตามตำราเรียนมาโหราศาสตร์เขาเรียนมาใครเกิดวันอะไรจะโชคดีตอนไหนอะไรยังไงจะได้รับตำแหน่งสูงส่งเมื่อไรมันก็เป็นการคาดเดา คาดคะเน ก็เป็นการที่เป็นแนวทางให้คนดำรงชีวิตได้มีกำลังใจในการดำรงชีวิตต่อไป ถ้ามาดูหมอดูลุงป่องมงคล ดูวันเดือนปีเกิดเรียบร้อยแล้วลุงป่องมงคลทักไปตรงๆก็โอ้ทำอะไรก็ไม่เจริญหรอกทำอะไรก็ไม่ดีดอก ไม่ได้เป็นนายคนดอกไม่มีทางเพราะเผลอโดนไล่ออกก่อนไปพูดอย่างนี้มันก็ไม่ได้ไงพูดตรงไปมันก็ไม่ได้ไง หวังว่าทุกคนคงเข้าใจแต่เกินยาวซะหน่อยนะครับเพราะว่า อ่าเดี๋ยวจะดึงโยงผมไปเข้าข้อกฎหมายว่าหลอกลวงอีก เออรู้ได้ยังไงว่าจะหวยจะออกตัวนี้ ก็บอกว่ามันเป็นคาดเดาเป็นการคาดคะเน มันเป็นแนวทางเหมือนหมอดูนั่นแหละ นะครับอย่าโยงไปข้อกฎหมายหาคุกให้เขานะครับหลายๆคนน่ะ นะครับ แล้วผมก็บอกได้ด้วยด้วยเลยด้วยกันนะครับ ผมคาดคะเนว่า ผมเดาว่า แนวทางหวยที่จะออกวันที่สิบหกเออโทษขออภัยถอนคำพูดวันที่สองพฤษภาคมนี้ อีกสิบกว่าวันเนี่ย มันมีสามครับ มันผิดตรงไหนครับผมบอกว่ามันมีสามไง เออจะมีไม่มีก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งมันไปเข้าข่ายหลอกลวงตรงไหนอะ เออมันเป็นการคาดเดามันเป็นการการคาดคะเน มันเป็นความคิดที่ว่ามันจะใช่ มันเป็นแนวทาง ว่ามันต้องมีสามงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยเดี๋ยวมาตามดูกัน ว่ามีไม่มี มันมีอยู่แล้วแต่ไม่มีใครทราบหรอกว่าจะอยู่หลักไหน หลักหน่วยหลักสิบหรือหลักร้อยไม่มีใครทราบหรอกครับ ไม่มีใครทราบแน่นอนครับ แต่มันมีมีแน่นอนครับตัวหนึ่ง ย้ำเลยนะครับ วันที่สองพฤษภาคม หวยต้องมีสามครับ หวยต้องมีสามครับ ผมคาดคะเนเอานะผมเดาเอานะ เป็นความคิดของผมส่วนตัวนะ ที่มาบอก เอฟ ซี ที่อยู่ด้านนี้ว่า มันเป็นแนวทางที่นำไปแทงสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นครับ สองพฤษภาคมหกเจ็ดต้องมีสามครับ หนังสือหวยมาแล้วครับ อันนี้เป็นคาดเดาไหม หนังสือเขาก็ออกขายทั่วประเทศขายมานานร่วมสี่สิบปีแล้ว มันเป็นการหลอกลวงไหม ไม่ใช่นะครับคุณอย่าดึงโยงไปอย่างนั้นดิครับ นี่เขาก็ให้มีหลักหนึ่งหลักสองหลักสาม มันมาตัวหนึ่งอยู่แล้ว มีหลักหนึ่งหลักสองหลักสามครับหนังสือหวยนี่มาหมาดหมาดร้อนๆเลยนะครับ งวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ มีเลขหนึ่งมีเลขสองมีเลขสาม นี่ก็เป็นแนวทางเป็นแนวคาดเดา เออเป็นแนวว่าน่าจะใช่ มันเป็นความรู้สึกแล้วมันเป็นความคิดของคนคนหนึ่ง ส่วนจะใช่หรือไม่ใช่มันก็อีกเรื่องหนึ่งมันไม่ได้เข้าข่ายหลอกลวงอะไรหรอกครับอย่าโยงเข้าไปถึงตรงนั้นนะครับ ผมก็กราบเรียนด้วยผู้มีอำนาจทั้งหลายนะครับพยายามไต่ตองให้มันนั่น ไปหลอกลวงได้ยังไงแล้วก็ใครเอาโลโก้ใครเอารูปผมใครเอาชื่อแอปผมใครจะเอาชื่อช่อง YouTube ผมไปแอบอ้างผมก็จะเล่นด้วยนะครับว่าผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับหวยออนไลน์เจ้าใดเจ้าหนึ่งแน่นอน นะครับผมบอกกล่าวไว้ก่อนนะครับไม่ใช่แค่ตัวชี้แจงให้ทราบก่อนอ้าวมาเริ่มกันเลยวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทำไมไม่ออกวันที่หนึ่งเพราะวันที่หนึ่งวันแรงงานครับเลื่อนเป็นวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับหนังสือหวยให้มาแล้วสามตัวเข้าตัวหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งเลขสองเลขสาม เข้าตัวหนึ่งแน่นอนมีสามไหมล่ะมีสามไหมล่ะ ผมพูดไว้ก่อนนะผมบอกแล้ว วันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้องมีสาม ต้องมีสาม หนังสือหวยเขาก็มีสามได้นัดกันไหมไม่ได้นัด ก็ให้มาเลขหนึ่งเลขสองเลขสามนะครับ ลุงปองมงคลมีอะไรล่ะ วันวันที่สองพฤษภาคม ของลุงปองมงคลมีเก้า มีหกมีศูนย์ ลุงปองมงคลมีเก้ามีหกมีศูนย์ เอามาตัวเดียวเอามาตัวเดียวชอบตัวไหนเอามาตัวเดียวมาเขียนไว้เหมือนเดิมจะไม่พูดยาว มาตั้งไว้ก่อนตั้งหลักไว้ก่อนหนังสือหวยมีเลขหนึ่งเลขสองเลขสาม ผมบอกว่ามันต้องมีสามสองพฤษภาคมหกเจ็ดมันต้องมีสาม นะครับคัดมาตัวหนึ่ง นะครับแล้วเลขประจำวันหวยออกวันที่สองเป็นวันพุธวันพุธ นะครับวันพุธ วันพุธเลขประจำวันจะมีอะไรบ้างนะครับ หวยออกวันพุธที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด เลขประจำวันมาเกี่ยวข้องอะไรด้วยก็เกี่ยวสิครับมันเกี่ยวกับตัวเลขนี่ไงมันโหราศาสตร์นี่ไงมันมีตัวเลขอยู่ นะครับมีสี่มีแปดครับ เลขประจำวันวันพุธที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมีสี่มีแปดครับเกี่ยวข้องด้วยนะครับเกี่ยวข้องด้วย นะครับมันมันเกี่ยวข้องกับตัวเลขนะครับเกี่ยวข้องกับตัวเลข เกี่ยวข้องกับตัวเลข เที่ยวนี้จะมีสี่สิบสองตัวนะครับ ไม่ได้เข้าข่ายหลอกลวงอะไรเลยมันเป็นแนวทางมันเป็นคาดการคาดเดา ของคนหนึ่งคนคนหนึ่งที่มีสิทธิ์ที่จะคาดเดา มีที่คิดคิดว่ามันจะใช่ มันไม่มีใครรู้ล่วงหน้ามาหรอกครับหวยจะออกอะไรอ่ะ ตอบตรงนี้ไปเลยนะครับไม่ต้องทักเข้ามานะครับ ผมก็บอกว่ามันต้องมีสามก็ดูสิครับ เอาหลักสามไปแทงสิครับ บอกได้แค่นั้นนะครับเอาหลักสามไปแทงสิครับเอาไปแทงสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับ อย่าโยงไปเรื่องอื่นนะครับ นะครับเลขสามท่านก็รู้อยู่แล้ว เขาจะอยู่หลักหน่วยก็ช่างเขาจะอยู่หลักสิบก็ช่างมันเป็นหลักสาม เอาชัดๆอย่างนี้นะครับเอาชัดๆอย่างนี้ นะครับถ้าจะให้ผม คิดส่วนตัวว่ามันจะมีอะไรบ้าง งวดนี้สวยเลยงวดนี้งวดนี้เอองวดนี้จะตกโคราชแล้วนะครับ อ่ามีหลักสามแล้วก็มีหลักศูนย์เท่านั้นแหละที่น่าเล่นมีหลักสามแล้วก็หลักศูนย์ แล้วก็หลักหกเท่านั้นแหละครับที่น่าเล่นนะครับ มีเท่านั้นแหละครับที่น่าเล่นนะครับผมย้ำนะครับมีหลักสามมีหลักหกมีหลักศูนย์นะครับที่น่าเล่นนะครับ น่าเล่นนะครับเอาดูชัดๆไปเลยมีอะไรบ้างผมวงไว้แล้วนะครับ ผมไม่ได้เดานะครับเอ้ยผมไม่ได้ มัวงูเขาเรียกอะไร สร้างความงมงายหรือว่าหลอกลวงนะครับ เพราะผมก็บอกแล้วผมคาดเดาด้วยตัวผมเองความคิดด้วยส่วนตัวผมเองลุงป่องมงคลโคราช แล้วมันเป็นแนวทางของลุงป่องมงคลโคราชที่จะนำไปแทงสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับอย่างอื่นอย่าไปโยงคุกมาให้ผมนะครับ เอาดูชัดๆเลยที่ผมทำไว้แล้วนะครับ ผมทำไว้แล้ว อันนี้ก็เป็นการคาดเดา เป็นการคิดด้วยตัวเองส่วนตัวความคิดเห็นส่วนตัวคิดได้ตามประชาธิปไตยไม่ผิดกฎหมาย คิดได้ใครจะคิดตามหรือไม่นั่นอีกเรื่องหนึ่งมันไม่เกี่ยวกับเรื่องหลอกลวงหรือสร้างความงมงายอะไรให้ใครเลยนะครับ เพราะผมบอกแล้วว่าเป็นแนวทางในการนำไปแทงสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ผมวงกลมให้แล้วนะครับดูชัดๆแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ ดูชัดๆแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ ดูชัดๆแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับผมจะแช่ไว้นานๆดูเอาผมจะไปขานให้นะครับ สีแดงกลมๆก็มีสีแดงข้างล่างก็มีดูตรงนี้ก็พอแล้วไปพูดไล่ทุกอันเดี๋ยวจะหาว่าไปสร้างความงมงายแล้วก็จะเข้าหาว่าดึงเข้าไปเข้าข่ายหลอกลวงอีก มันไม่ใช่นะครับมันเป็นคาดเดาของลุงป่องมงคลโคราช มันเป็นการคิดว่าน่าจะใช่ มันเป็นแนวทางที่นำไปแทงสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับอย่าโยงไปอื่นนะครับอย่าโยงไปหวยนั่นหวยนี่นะครับ ผมกำลังดูคลิปดูอะไรอยู่ใครเอาหน้าผมไปแปะหวยออนไลน์หรือเปล่าหรือเอาชื่อคลิปไปแปะหวยออนไลน์แต่ผมจับนะครับ ไม่เกี่ยวกับผมนะครับไม่เกี่ยวกันนะครับ นะครับไม่เกี่ยวกันแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับเห็นชัดไหมเห็นชัดไหมผมให้ชัดแล้วนะ นะตัวเลขสีแดงๆอ่ะ บอกได้แค่นั้นนะครับบอกจวดไปบทเดี๋ยวก็จะเข้าข่ายรุ่นนี้อีกจะดึงเข้าไปเกมข้อกฎหมายอีก นะครับเมื่อท่านได้สองตัวแล้ว หลักร้อยนี่ผมยืนยันว่างวดนี้เขาน่าจะมานะหลักร้อยเขาน่าจะมานะ มันถึงจะได้ตังค์เยอะๆมันต้องมีเป็นเลขสามตัวหลักร้อยงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีเจ็ดมีเก้า หลักร้อย วันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมีเลขเจ็ดมีเลขเก้านะครับสองตัวเท่านั้นเอาเจ็ดเป็นหลักเลยครับไปแทงหลักร้อย เอาเก้ารองลงมาผมสมมุติสมมุติอีกแกสมมุติผมคาดเดาผมคาดคะเนว่ามันเป็นแนวทาง นะครับถ้าไม่ชอบเก้าก็กันไว้สักสิบบาทเออไม่ใช่ไม่พูดเลขตังกันไว้กันไว้ด้วยจะลบทิ้งทั้งหมดไม่ได้นะครับหลักร้อยมีเลขเจ็ดมีเลขเก้ารองเก้าเด่นเจ็ดรองเก้า ท่านคงเข้าใจนะครับเด่นเจ็ดรองเก้านะครับเอาตามนี้แล้วกัน สวัสดีครับโชคดีทุกๆคนครับสวัสดีสวัสดี